โครงการดนตรีสร้างคุณค่าชีวิตโดยมูลนิธิคาราบาว กาแฟ3 in 1คาราบาว
ต้อนรับกลับสู่ Bao Young Blood ดนตรีสร้างคุณค่าชีวิตซีซั่นที่ 3 ในรอบ semi-final นะครับ ผ่านไปแล้ว 2 วงครับ วงนี้เป็นวงที่ 3 Infinity Metal ไปชมการเวิร์กช็อปของพวกเขาก่อนเลยครับ
ความรู้สึกที่ได้เข้ารอบ semi-final นะครับ ก็สุดยอดเลยครับ มีความสุขมากเลยครับ อยากขอบคุณพวกพี่ป้านาอาทั้งหลายนะครับที่พาผมมาถึงวันนี้ เพลงในรอบนี้ก็จะมิติน่าจะเพิ่มมากขึ้นกว่าเดิมครับ แต่ยังคงความเป็นเฮฟวี่เมทัลอยู่ครับ
ขุนพัน มือปราบสถานแผ่นดินตำรวจต้องชิน ตัวนั้นคุณงามความดี
เสียงกลางไม่มีเนี่ยลองมาเพิ่มกลางนิดนึงยิ่งตอนโซโล่เนี่ยถ้ามีกลางนิดนึงมันจะช่วยให้เราชัดขึ้น
เนื้อเสียงไม่ค่อยมี
ไอตอนร้องก็ยังพอไหวเพราะว่ามันถ้าปรับแบบนี้ก็ร้องก็เด่น แต่พอเวลายิ่งท่อนโซโล่ท่อนอะไรปุ๊บมันจม
คือเอฟเฟกต์เนี่ยมันจะหลอกเราทำให้เราเล่นง่ายขึ้นเล่นมันขึ้นเล่นอะไรแต่อันตรายเหมือนกันนั้นเราเวลาเราเล่นเราต้องคำนึงถึงเรื่องนี้ด้วย
ก็ขอฝากวงพวกเราด้วยนะครับ Infinity Metal
มันกันต่อเลยดีกว่านะครับกับวงที่ 3 ครับ Infinity Metal
ถ้าพวกมึงสัญญาว่าจะเลิกเป็นโจรและไปบวชซะกูสาบานว่าจะจับเป็นพวกมึง
ขุนพัน มือปราบสถานแผ่นดิน ปราบโจรทั่วถิ่น ภาคกลางอีสานเหนือใต้
คุณโดนจบโจรเวโซเชอร์สบาย สากาก็ยอมไปเสือไฟตรงไรไปเด
เราเรียนวิชา ศึกษาไสยศาสตร์ ขมังเวทเรื่องปราด ประกาศให้โลกได้เห็นนักข่าวออกขอต่อตีผู้ก่อกรรมทำเวร
ไม่มีอย่างแร คนที่มันเดินทม เดินทม เดินทม โอม ตาปะทังปะกาสังคโต ตัวพ่อกูคือพระยาไกรสอนราชสิงโห ตาทาอาหะสิงหนาทังนะโมพุทธายะยะถาพุทธโมนะ กัจจโมนีสัพพะปาปังพินาศสันตา
ขุนพัน มือปราบสถานแผ่นดินตำรวจตรงชิ้นผู้เกื้อหนุนคุณงามความดี
เรียบกฎหมายและก็ผู้กองศักดิ์ศรี ข้าจะดูดี วีระบุรุษโลก ข้าจะดูดี คุณพันสถานแผ่นดินคุณพัน คุณพัน คุณพันสถานแผ่นดิน
Infinity Metal มันมากเลยอ่ะ ได้ปรับปรุงในสิ่งที่ได้ไปเวิร์กช็อปกับพี่แอนและวงคาราบาวมาแล้วใช่ไหมครับ
ครับผม
พอใจผลงานไหมทั้งหมดเลย5คนบนเวที
พอใจครับผมแต่ว่าวันนี้ผมรู้สึกไม่เต็มที่อย่างหนึ่งเพราะว่าผมไม่สบาย อีกแล้ว
อีกแล้ว
อีกแล้วครับผม
แต่ก็ยังทำได้
ก็ยังถูๆถ่ายๆไปได้ครับ มันอย่างเดียวเลย
แปลว่าทำเพราะว่าชอบและรักจะทำจริงๆ
ใจมันรักแล้วพี่รักเลย
ครับผมโอเคเป็นกำลังใจให้นะครับคณะกรรมการครับเป็นยังไงครับมันขนาดนี้
นักร้องคนนี้ใช้เสียงเก่งมากเขาสร้างความเชื่อตั้งแต่ประโยคแรกของการที่พูดออกมาเนี่ยมันทำให้มันเหมือนกับสร้างจินตนาการให้มันเกิดขึ้นแล้วทุกคนก็จะทะยานไปพร้อมกับเสียงดนตรีและในช่วงที่คุณบอกว่าคุณไม่สบายมันมีเสียงอยู่ ประโยคหนึ่งใช่ไหมครับอย่าตกใจครับ ตรงนั้นน่ะไฟมันพุ่งขึ้นมาทำให้เสียงตรงนั้นน่ะมันมีคุณค่าพอดีเลย มันได้อารมณ์มากๆคุณเพราะฉะนั้นวันนี้ถือว่าคุณเป็นคนใช้เสียงที่เก่งมากถ้ามีประกวดนักร้องยอดเยี่ยมคุณก็เข้าไปเบียดกันละ เยี่ยมมากครูชอบมากเลยค่ะ เยี่ยมจริง
ขอบคุณครูอ้วนครับ พี่หนึ่งเชิญเลยครับ
ผมว่าแนวเมทัลที่คุณเล่นนะคือมันถูกแล้วทำถูกมาถูกทางตอนนี้มันเหมือนว่าวงเป็น backup มากเกินไปนะครับ มันเลยดูว่านักร้องเด่นมาคนเดียวอะ อย่างเมื่อกี้ อาจจะติดแค่เรื่อง sound ที่กีตาร์เสียดายที่เวลาสโลว์แล้วมันฟังไม่ชัด การเล่นดนตรีตอนแรกพี่ฟังดูตั้งแต่แรกมาเฮ้ยมันน่าตื่นเต้นแล้วคิดว่าต่อไปมันน่าจะมีอะไรอีก พอฟังไปฟังมาเหมือนอ้าวไม่มีอะไรแล้วนี่หว่ามีแค่เนี้ย ฟังไปครึ่งเพลงแล้วมันน่าจะมีอะไรต่อ พอมันหนักมันเนี่ยต้นเลยไม่มีผ่อนไม่มีอะไรเลยอ่ะก็ฝากไว้ด้วยนะครับโชคดีครับ
ขอบคุณพี่หนึ่งนะครับ ตอนนี้ขอเสียงปรบมือครับ Infinity Metal ครับ ขอให้โชคดีนะครับ ผ่านไปแล้ว3วงนะครับตอนนี้มาถึงวงสุดท้ายแล้วครับ Atomic Boy ครับพวกเขาจะทำได้ดีไม่แพ้กับ3วงที่ผ่านมาหรือเปล่านะครับไปชมการเวิร์กช็อปของพวกเขาก่อนเลยครับ
สวัสดีครับพวกเราวง Atomic Boy ความรู้สึกที่ได้เข้ารอบ semi ก็รู้สึกดีใจฮะแล้วก็เป็นความฝันของพวกเราเลยฮะตื่นเต้นที่ได้เจอกับพี่ๆวงโตๆครับเพลงที่พวกเรามาเล่นก็เหมือนเดิมนะครับแนว ร็อกออกเมทัลครับ
จึงมาเป็นว่าที่พบกันแน่นอน เที่ยวเร่ร่อนร้องเพลงแลกเศษเงินจะเหลือกันเหลือกันในส่วนกัน จะนำเงินสะสม รักษาดวงดาว
น้องนักร้องนำนี่เป็นทั้งขนมหวานต้มจืดยันแกงเผ็ดยันปีศาจเลยอ่ะ
โอ้ลูกเอ้ย
พูดง่ายๆว่าไม่ต้องนึกถึงเสียงประสานเลยคนเดียวก็
อยู่เลย
แล้วก็มือกีตาร์ทั้งสองคนเนี่ยเห็นอย่างเงี้ย rhythm เนี่ยเท่ากันเลย โอ้ฟังปุ๊บ โอ้มัน เกาะกันติดขึ้นแบบ ใช้ได้เลย
กีตาร์มันต้องเพิ่มโซโล่หน่อยนะอย่างงี้มันไม่มีอะไรโชว์
ก็อย่าลืมติดตามวงพวกเรานะครับ
วงสุดท้ายแล้วนะครับเพราะฉะนั้นต้องกรี๊ดดังๆเลยครับให้กับ Atomic Boy
เมื่อดวงตาของฉันมันมืดมิดแต่ชีวิตฉันยังไม่มืดลง เมื่อความรักยังเคยไม่มั่นคง สู่ร่างกายไม่หวนกลับคืนมา อยู่ในโลกมืดมันลึกลับ คงเสียดายว่าได้แค่สำเนียงจะมองหามองเห็นก็เป็นเพียงแต่ความฝันของฉันนั้นตัวนอนพอตื่นมาก็พบกับความหมายยิ่งหายใจแล้วตัวยิ่งเผาร้อนยังมีหวังเห็นดวงตะวันร้อนจะมัวนอนยังเฉยอยู่ทำไม จึงมาแม้ ว่าที่พวกกันแรงจน เที่ยวเร่ร่อนร้องเพลงแลกเศษเงินเหลือกันเหลือกันในส่วนกันจะนำเงินสะสม รักษาดวงดาว หากฉันเป็นตัวแทนของมืดมิด ขอใช้ชีวิตที่เกิดมาเพื่อทดแทนทุกท่านที่เมตตา นำพาเสียงเพลงสู่ผู้ฟัง เป็นบทเพลงลูกมือและความหมายจะกูก้องลงไปไม่หยุดยั้งใครจะว่าร้องเพลงให้ควายฟัง ฉันว่ายังมีคนที่เข้าใจ ใครจะว่าร้องเพลงให้ควายฟัง ฉันว่ายังมีคนที่เข้าใจ ใครจะว่าร้องเพลงให้ควายฟังฉันว่ายังมีคนที่เข้าใจ ใครจะว่าร้องเพลงให้ควายฟัง ฉันว่ายังมีคนที่เข้าใจ ใครจะว่าร้องเพลงให้ควายฟัง ฉันว่ายังมีคนที่เข้าใจ ฉันว่ายังมีคน ที่เข้าใจ
Atomic Boy เล่นกันแบบผู้ใหญ่ต้องอายอ่ะ เอาเงี้ย
โอ้ยตายแล้วลูกเอ้ยอายุกันเท่าไหร่เนี่ยฮะ
โอ้ย
โอ
เหนื่อยแทนเล้ยอ่ะ
ย
อยากบอกอะไรกองเชียร์กับคณะกรรมการทั้ง4คนลุงลุงป้าป้าตรงนี้เชิญเลยครับ
ขอขอบคุณที่ให้กำลังใจพวกเรานะครับและช่วยเชียร์พวกเราต่อๆไปด้วยนะครับ
คณะกรรมการครับเริ่มจากป๋าก่อนเลยครับเยาวชนคนพันบาวงนี้ครับป๋าคิดเห็นว่าอย่างไร
ภูมิใจมากเลยที่เรามีเยาวชนคนดนตรีที่เก่งแบบนี้นะครับ ทุกอย่างมันลงตัวหมดเลยครับเขาเตรียมตัวมาดีเรียบเรียงดีแล้วก็ การเล่นดนตรีของเขา ด้วยวัยเด็กด้วยเขาปลดปล่อยเลยเขาสบายสบายกันทุกคนโดยเฉพาะนักร้องกับมือกลองนี่แม่นะสุดยอดจริงๆเลยครับเยี่ยมลูก
ขอบคุณป๋าครับ
ครับ
พี่แมวครับ ถึงคิวของพี่แมวแล้วครับ
คือ สุดยอดฮะเราไม่ได้วัดความเก่งฉกาจอะไรการเป็น soloist ในการที่บอกคุณออกมาโซโล่แต่ว่า ดูที่ทีมเวิร์ก นะฮะเล่นได้แค่ไหนก็คือทำแค่นั้นไม่ได้เกินตัวจนเกินไป แต่อาจจะมีความเกรงอยู่บ้างเล็กน้อยยังไม่ค่อย flow เท่าไหร่ยังมีอาการเกรงๆอยู่ แต่ผมขอชมในเรื่องของความชาญฉลาดในการ drop สายกีตาร์นะฮะเพราะว่าเพลงนี้เนี่ยย่านต่ำย่าน low ของสายกีตาร์และเบสเนี่ยมันช่วยได้เยอะมาก เพราะว่าเสียงของเด็กธรรมชาติเสียงของเด็กเนี่ยมันคือเสียงกลางแล้วสูง แล้วถ้าเกิดคีย์เนี่ยสายมันปกติ มันจะทำให้เพลงนี้ลอย มันจะทำให้แบบรำคาญหูมันจะอยู่ย่านสูงหมด แต่เขาฉลาดตรงที่เขา drop สายกีตาร์ให้มันลงมาย่านต่ำแล้วมันก็อุ้มกันพอดีฮะ ต่ำแล้วเสร็จแล้วมาเสียงกลางสูงของน้องเขา มันเลยทำให้ฟังแล้วไม่น่ารำคาญ มันทำให้น่าสนใจมากขึ้น ซึ่งตลอดเวลาที่ผ่านมา 3-4 วันนี้ผมไม่ได้ยืนให้ใครเลย นี่เป็นวงแรกที่ยืนตบมือให้นะ ขอชื่นชมนะฮะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณพี่แมวครับ
อยากจะบอกหนูๆว่าตั้งแต่ลุงเกิดมาเนี่ยบอกตรงๆเลยว่า ไม่เคยเห็นวงเด็กวงไหนในเมืองไทยเล่นได้ดีเท่านี้จริงๆ แค่นี้พูดจริงๆ คือ ไม่รู้จะคอมเมนต์อะไร แต่อยากจะบอกหนูๆนะลูก ฟังคำลุงไว้นะว่า พวกหนูเนี่ยวันนี้อะไรจะเกิดขึ้นกับหนู ลุงไม่รู้ อาจจะชนะหรืออาจจะตกรอบแต่ขอให้จำไว้ว่า ถ้าหนูชนะหรือตกรอบวันนี้มันเป็นเพียงแค่เพลงเดียววันนี้เท่านั้นที่ทำให้หนูตกรอบหรือชนะเพราะว่าลุงรู้ว่าหนูซ้อมกัน มาดีมากแล้วหนูมีความตั้งใจในการซ้อมมันจน มันเข้าที่อ่ะ ทุกคนมี skill ดีมาก วันนี้อะไรจะเกิดขึ้นไม่รู้แต่ ลุงเชื่อว่าวันหนึ่งพวกหนูมันคือนักดนตรีที่เป็นตัวแทนประเทศไทย เพราะถ้าอายุขนาดนี้เล่นได้ขนาดนี้ไม่ธรรมดาลูก นะครับขอให้โชคดีนะลูกนะ
ขอบคุณพี่หนึ่งครับ ยิ้มเลยยิ้มรับคำชมเลยนะครับเป็นกำลังใจให้นะครับขอเสียงให้กับ Atomic Boy ชื่นใจแทนเลยกับคำชมของคณะกรรมการนะครับและตอนนี้ทั้ง 4 วงเล่นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับในช่วงหน้าเราจะกลับมาประกาศผลกันว่าตั๋วใบสุดท้ายจะเป็นของวงใดในการเข้าสู่รอบ final นะครับเดี๋ยวกลับมาครับ Bao Young Blood ดนตรีสร้างคุณค่าชีวิตซีซั่นที่ 3 ในรอบ semi-final ครับ และวงที่ได้เป็นตัวแทนผ่านเข้าสู่รอบ final คือวง